ก้านมีกลิ่นหอมมากเลยเสน่ห์จันทร์โกเมน คลิปนี้เป็นคลิปตกแต่งต้นไม้เด้อค่ะเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะ เสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะ ตกแต่งแล้วสวยงามมากเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับช่องยายเก๋อีกนะคะ คลิปนี้ มาดูเสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะ เสน่ห์จันทร์โกเมน หน้าฝน ช่วงหน้าฝนโตเต็มกระถางเลยค่ะ โตเต็มกระถางเลย แต่ว่าเขาหน้าหนาวแล้วค่ะช่วงนี้ ก็เหี่ยวเฉาเบิดแล้วเนาะค่ะ ใบเหลือง ใบเหลืองหมดเลยนี่ นี่ค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาตัดแต่งนะคะ ตัดแต่งใบที่เหลืองออก แล้วก็จะเปลี่ยนกระถางใหม่เนาะค่ะ ให้ดินใหม่นะคะ เข้าฤดูหนาว เข้าช่วงฤดูหนาวอย่างเป็นทางการเลยค่ะ ต้นไม้เริ่มเหี่ยวเฉานะคะ ต้นไม้เริ่มเหี่ยวเริ่มเฉาแล้ว ก็เลยจะรื้อกระถางใหม่นะคะ รื้อกระถางตัดกิ่งก้านที่เหลืองออกก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ พอรื้อกระถางออกแล้วก็จะตัดก้านใบเหลืองๆออกนะคะ นี่ค่ะ มีแต่รากเนาะค่ะ มีแต่รากมันดินบ่มี เพราะว่าเขาโตเต็มที่แล้วกระถาง รื้อกระถางเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก้านที่มันแก่หรือมันเหลืองแล้ว เราจะดึงออกแบบนี้นะคะ ดึงออกแล้วก็จะเห็นลำต้นของเขานะคะ หน่อเล็กๆก็แยกมาปลูกอีกใหม่ได้นะคะ อีกหนึ่งกระถางค่ะ กำลังแตกหน่อค่ะ แตกหน่อง่ายๆเด้อค่ะ ขึ้นตามลำต้นของเขา ลำต้นใต้ดินหรือว่ารากนะคะ แตกหน่อขึ้นมา สามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายๆเนาะค่ะ กระถางที่เตรียมจะปลูก บ่แม่นกระถางดอกค่ะ เข่ง ใส่เข่งเนาะค่ะมื้อนี้ เข่ง ขุดให้ดิน ดินเป็นโพรงไว้นะคะ ขุดเป็นโพรงไว้ มันจั่งกลบง่ายเนาะค่ะ นี่ เอาลงเลยนะคะ แล้วก็เอาดินกลบ เสร็จแล้วค่ะ เปลี่ยนกระถางจันโกเมน สำหรับกระถางนี้ก็ใส่ดินใหม่ ใส่ดินเข้าไปใหม่แล้ว สวยงามแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ให้กำลังใจกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ